ในช่วงนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ให้พี่ๆเนี่ยได้มาทำความรู้จักกันอีกด้วยนะคะ มีใครเดาถูกไหมเอ่ยว่าช่วงต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์อะไรคะ มีรางวัลให้ด้วยนะ หนูอยากจะแจกแค่3รางวัลพอดีกว่าอ่ะใครอยากตอบเอามือจับไว้ที่ติ่งหูค่ะ เอามือไว้ที่ติ่งหู หนูให้แค่3คนพอโอเคไหมคะทีมงานช่วยดูด้วยนะคะ3คนแรก อ่ะเดี๋ยวหนูจะนับ1ถึง3นะคะ ยกมือ3คนแรก1 2 3มีมองทันไหมเอ่ย มองทันไหมมองทันไหม หนูขออีกรอบหนึ่งหนูขออีกรอบหนึ่งโอเค1โอ้คุณพี่เสื้อขาวยกค้างเลยอ่ะ เอา โอเคหนูขอใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ ช่วยกันดูหน่อยนะ1 2 3อ่ะจิ้มเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่ะคุณพี่ทางโน้นหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็มีคุณพี่ผู้ชายท่านนี้ แล้วก็มีคนไหนอีก เสื้อขาวเป็นคนดัง ล็อกกันเอง อ่ะเดี๋ยวให้ทางนี้อีกหนึ่งท่านละกันนะคะอ่ะด้านหลังด้วยดีกว่าหนูแถมให้อีกหนึ่งเป็น4รางวัลไปเลยโอเค โอเคค่ะ เพราะฉะนั้น4ท่านนี้นะคะ หนูขอเสียงอีกรอบหนึ่งว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์อะไรคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะขอเรียนเชิญนะคะ คุณจักรพันธ์อุ่นบุญเรืองค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรวงข้าวซิลเวอร์ขอเสียงปรบมือค่ะ